ให้ตื่นนอนแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวสวยๆแล้วเดินมัสยิด แล้วก็พาลูกๆเนี่ยออกไปที่ลานกว้างเพื่อไปนมาซอีดรวมกันให้ผู้หญิงไปด้วยให้แต่งตัวสวยๆอย่าผู้หญิงอย่าใส่เครื่องหอมนะผู้ชายใส่เครื่องหอมแล้วก็แปรงฟันให้เรียบร้อย แต่งตัวสวยๆเดินไปแล้วก็ระหว่างที่เดินไปมัสยิดให้กล่าวอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมด์ แล้วก็ไปนั่ง ที่ลานกว้างแล้วก็รอให้อิหม่ามก็มานำนมาซแล้วก็อ่านคุตบะห์ เมื่อนมาซเสร็จแล้วก็ให้เลี้ยงอาหารกันให้จับมือกันให้ขอมาอาฟกัน แม้แต่คนที่ ไม่เคยเห็นหน้ากันประจำกับจำส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้จับมือกันใช่ไหมล่ะเห็นหน้าก็ยิ้มยิ้มแต่วันนั้นต้องลุกขึ้นกันละกอดมุอานะกอกัน แล้วก็ขอดุอาให้กันอัลลอฮุมักฟิรลานาวะละฮูขอดุอาบทที่ดีที่สุดนะอัลลอฮุมักฟิรลานาวะละฮู